มาดูสิคะนี่เห็ด ป่าเห็ดนะคะเนี่ย ป่าเห็ดค่ะรกมากเลยค่ะนี่ ดูค่ะเนี่ย เข้ามาในป่าวันนี้ มาสำรวจเห็ดค่ะ แต่มันยังแห้งอยู่ค่ะ ยังไม่มีเห็ดขึ้น มาดูด้วยกันนะคะ รกมากเลยค่ะ ลมเย็นดีค่ะข้างในนี่ เย็นสบาย ยังไม่ขึ้นค่ะ เห็ดยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นค่ะ มาสำรวจค่ะ <laughs> ว่ามีไหม ยังไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย ป่ารกมากค่ะ ยังไม่เจอเลยนะคะ ถ้าเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นตามหญ้านี่แหละค่ะ ดูป่าสิคะเนี่ย เนี่ยป่าเห็ดทั้งนั้นแหละค่ะเนี่ย สวยค่ะ มาดูค่ะ เนี่ยป่าเห็ดค่ะ ไปต่อค่ะ ยังไม่ขึ้นค่ะ ยายอิ้ดว่า คิดว่าประมาณอีกเดือนหนึ่งแหละค่ะ ต้องให้ฝนตกหนักกว่านี้อีกค่ะ ตอนนี้ไม่มีเห็ดเลยนะคะนี่ สำรวจแล้วค่ะไม่มีเลย ไม่มีขึ้นเลยค่ะ แห้งยังแห้งอยู่นะคะ เนี่ย นี่ในป่านะคะ วันนี้ยายอิ้ดมาคนเดียวค่ะ ไม่มีเพื่อนมา <laughs> มาสำรวจเห็ดค่ะ ว่ามีไหม เห็ดยังไม่ขึ้นค่ะ ดูสิคะ ยาวไปโน่นแล้วนะคะเนี่ย ป่าเห็ดค่ะเนี่ย แต่เขายังไม่ขึ้นค่ะ มาค่ะ มาสำรวจเฉยๆค่ะ ยังไม่มีเห็ดขึ้นค่ะตอนนี้ มีแต่เห็ดดอกเล็กๆเนี่ยขาวๆเนี่ยไม่รู้เห็ดอะไรคะเนี่ย แต่เห็ดผึ้งยังไม่ขึ้นค่ะ ประมาณ 14 วันหรือ 3 อาทิตย์น่ะ มาดูใหม่ค่ะ เนี่ยป่าเห็ด เขาจะขึ้นตามไอ้นี้แหละค่ะเนี่ยตามมอสเนี่ย แล้วก็ข้างในนี่ด้วยค่ะ เนี่ย เดินไปเรื่อยๆค่ะ ป่าใหญ่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ประมาณอีก 3 อาทิตย์ละค่ะ หรือเดือนหนึ่งอาจจะขึ้นแล้วค่ะ เพราะฝนตกเยอะ ถ้าไม่มีฝนเขาก็ไม่ขึ้น <laughs> มาดูนะ สวยนะคะ ป่าเขาสวยค่ะ ดูสิคะ ป่าสวยค่ะ ป่าใหญ่ค่ะ ดู นี่เลยค่ะ ป่าใหญ่มากค่ะ อันนี้ข้างหลังค่ะ ป่าใหญ่ค่ะ ดูค่ะ ถ่ายวิวไปให้ดูแล้วกันนะคะ ถ่ายวิวสวยๆไปให้ดูค่ะ เนี่ย ลองไปตรงนี้สิคะ นี่ บางทีเห็ดตับเต่านะขึ้นค่ะ ป่าใหญ่ค่ะ นกค่ะ นกป่า นกป่า ดูวิวนะคะ จะให้ดูค่ะ ป่าสนค่ะ ป่าสนค่ะ ดูค่ะ ป่าสน ดูค่ะ ป่าสนค่ะ สวยค่ะ ต้นไม้ก็ใหญ่ค่ะเนี่ย ไม่มีเห็ดขึ้นทำบางทีเขาก็จะขึ้นตามโคนไม้เนี่ยค่ะ เป็นเห็ดตับเต่าค่ะ อันนี้ไม่มี ป่ารกมากค่ะ เดินออกแล้วนะคะ นี่ ทางรกมากค่ะ อันนี้ตำแย Danmark นะคะนี่ ตำแยค่ะ ถ้าไปโดนเขาโอ้โห ทั้งคัน คันมากเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ตำแย Danmark เนี่ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาดูต้นสนสวยๆนะคะ และช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ยายอิ้ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ